แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ
ค่ะ พังค่ะ นะ หน้าขนมมันพัง
รายละเอียดเกี่ยวกับสูตรหรือรายละเอียดเกี่ยวกับวิดีโอก็กดดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ทั้งมือถือทั้งคอมแท็บเล็ตเหมือนกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลมากับ KATZOOMIBREAD นะคะ เป็น sourdough นะคะ ที่นุ่มๆ แล้วก็เป็นขนมปังหวานนะคะ เป็นสูตรของบล็อกเกอร์นะคะ ชาวมาเลเซียนะคะเปิ้ลก็สูตรเขามาทำอยากลอง แล้วก็ คืออยากลองทำนะคะ แล้วก็หลายๆคนในกลุ่มใน Facebook ก็ request นะว่าลองทำวิดีโอดูหน่อย เปิ้ลก็จะลองทำดูนะคะ ขั้นแรกเราต้องมี starter ก่อนค่ะ 150 กรัม อันนี้น่าจะมากกว่านะคะ เปิ้ลทำเอาไว้ ก็ถ้าใครคำนวณไม่ถูกนะคะว่า starter 150 กรัมเนี่ย ที่ feed แล้วแล้วก็ขึ้น 2 เท่าเรียบร้อยแล้ว ต้องใช้ starter แค่ไหนน้ำแป้งแค่ไหน เดี๋ยวเปิ้ลจะเขียนแยกไว้ให้นะคะ แล้วก็ในสูตรนี้เขาจะมี starter เป็น pre-ferment นะคะ 2 ตัว คือ chip นะคะ chip starter นะคะ คือ starter แบบ แข็งหน่อยน้ำน้อยกว่าแป้งนะคะ กับ sweet starter นะคะ ก็ใส่น้ำตาลด้วยนะคะ ขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะ ชั่ง starter ก่อน เปิ้ลจะทำตัว sweet ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยว ยังไงดีเอ่ย เปิ้ลขอละลายน้ำตาลก่อน เปิ้ลใส่น้ำลงใน แก้วนะคะ ที่จะ ทำ sweet levain นะคะ ก็จะมีน้ำอุ่นนิดๆแหละ เพื่อให้น้ำตาลละลาย นะคะ จากนั้นเปิ้ลคนให้น้ำตาลละลายก่อน นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเปิ้ลจะชั่ง starter นะคะ ใส่ลงไป 40 กรัมค่ะ จากนั้นเปิ้ลใส่แป้งลงไปค่ะ แล้วก็ผสมทุกอย่าง ให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้จนขึ้นเป็น 2 เท่านะคะ ถึงนำมาใช้ได้นะคะ ช่วงนี้ถ้าอากาศหนาวเขาอาจจะขึ้นช้านะคะ อาจจะใช้เวลาหน่อย ผสมให้หมดผงแป้งนะคะ นี่เขี่ยดูนะคะว่าหมด ผงแป้งดีเรียบร้อยดี จากนั้นนะคะเรามาทำ chip starter นะคะ pre-ferment ก็เดี๋ยวชั่ง ตัว starter มา 100 กรัม จริงๆแล้วถ้าใครมีพวก discard ที่ตักทิ้งทุกวันทุกวันก็ใช้ตัวนั้นก็ได้นะคะ สะสมให้ได้150 กรัม จากนั้นใส่แป้งค่ะ100 กรัม แล้วก็น้ำ40 กรัมค่ะ Chip starter เขาจะแห้งๆนะคะ ผสมให้เข้ากัน บางคนสงสัยว่าทำไมสูตรของเขามี levain 2ตัวนะคะ ตัวที่เป็น chive กับตัวที่เป็น sweet นะคะ ก็ถ้าเทียบกันก็เหมือนตัวที่เป็น chive เนี่ย ก็เหมือน old dough เหมือน sponge หรือแป้งเชื้อนะคะ เหมือนขนมปังสูตรธรรมดาที่มีแป้งเชื้อด้วย ใครจะนวดก็ได้นะคะ จริงๆแล้ว แต่มันน้อยอะ แต่เนื่องด้วย starter 2ตัวนี้เขาไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นระยะเวลาในการขึ้นฟูเขาจะไม่เท่ากัน นะคะ ตัวที่เป็น chive คือตัวเนี้ย นะคะ เขาจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมง เขาก็จะขึ้นเป็นเท่าตัว นะคะ ในอุณหภูมิห้อง ส่วนตัวที่เป็น sweet เขาจะใช้เวลานานกว่านั้น เขาอาจจะใช้เวลา 4-5 ชั่วโมง แล้วแต่ว่ายีสต์ใครแข็งแรงก็อาจจะขึ้นเร็วกว่านะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อ starter ตัวนี้ตัว chive เนี่ยเขาเป็น 2 เท่าแล้ว นะคะ แต่ตัว sweet ยังไม่เป็น 2 เท่าให้เอาตัว chive นะคะ แช่ตู้เย็นค่ะ รอเอาไว้นะคะ รอให้ตัว sweet เนี่ยเขา ขึ้นเป็น 2 เท่าแล้วค่อยเอาออกมา ผสม dough ทำขนมปังค่ะ หาอะไรคุมปิดฝาเอาไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้ พอขึ้นเป็น 2 เท่าแล้ว แต่ตัวนี้ยังไม่ 2 เท่า ให้เอาตัว chive แช่ตู้เย็นนะคะ รอจนตัว sweet ขึ้นเป็น 2 เท่าแล้วค่อยเอาออกมาผสม dough ขนมปังค่ะ ตอนนี้นะคะตัว pre-ferment ก็เปิ้ลเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ ทีนี้เมื่อ sweet leaven หรือ starter หวานเนี่ย ยีสต์หวานเนี่ยใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมานวดส่วนประกอบอื่นๆเข้า ด้วยกันนะคะ ก็จะมีตัวนี้มี pre-ferment นะคะ sweet leaven หรือ starter หวานนะคะ แล้วก็มี เป็นแป้งนะคะ วิปครีม น้ำ น้ำตาลทราย เกลือ และก็เนย นะคะ ก็นี่ส่วนผสมทั้งหมด ตามสูตรเขานวดด้วยเครื่องนะคะ แต่ว่าเปิ้ลจะใช้เครื่องทำขนมปังนวด โอเค เพื่อไม่ให้เกลือกับยีสต์เจอกันนะคะ เปิ้ล ใส่เกลือนะคะลงไปด้านล่างเลยค่ะ ตามด้วยน้ำค่ะ น้ำเปิ้ล จงใจราดไปบนเกลือเลย เขาจะได้ละลายละลาย ตามด้วยวิปครีม จากนั้นเปิ้ลใส่แป้งทำขนมปังค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ตัว P-Ferment ของเปิ้ลนี่ เพิ่งเอาออกจากตู้เย็นเขายังเย็นๆอยู่ เปิ้ลก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ใครจะฉีกเป็นก้อนเล็กๆก็ได้นะคะ หรือจะใส่ ทั้งหมดแบบนี้เหมือนของเปิ้ลก็ได้ เปิ้ลใช้ทุกอย่างเย็นๆนะคะ เพราะว่าเปิ้ลใช้เครื่องทำขนมปังนวดนะคะ มอเตอร์เขาอยู่ที่ก้นโถนะคะ เพราะฉะนั้น เวลานวดเนี่ยเขาจะร้อนขึ้นอีกนะคะ จากนั้นใส่ sweet leaven ค่ะ ยกเว้นเนยนะคะ เปิ้ลจะนวดให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่เนยค่ะ พอนวดจนโดจับเป็นก้อนแบบนี้แล้วนะคะ เปิ้ลนวดไปประมาณ 5-7 นาทีนะคะ เครื่องเปิ้ล จากนั้นเปิ้ลใส่เนยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเปิ้ลจะเปิดนวดยาวเลยนะคะ จนกว่าจะขึ้นฟิล์มนะคะ ซึ่งแต่ละบ้านเนี่ย หรือแต่ละเครื่องเนี่ยอาจจะใช้เวลาไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับรอบ มอเตอร์ของเครื่องด้วยแล้วก็ความแรงนะคะ เพราะฉะนั้นดูเนื้อโดเป็นหลักนะคะ ไม่จับเวลานะคะ ก็นวดจบไปแล้ว1โปรแกรมนะคะ เดี๋ยวเรามาดู เนื้อกัน เปิ้ลเปิดฝาตลอดเวลาที่นวดนะคะ เพราะว่าอยากให้ความร้อนระบายนะคะ ไม่อยากให้โด อ่ะ โอเคนะคะ ฟิล์มแล้วนะคะ ฟิล์มนะนี่ โอเค เหนียวติดมือตามประสา ซอโด ต้องชุบน้ำนะคะ ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพักแป้งครึ่งชั่วโมงนะคะ เปิ้ลจะพักในเครื่องปิดฝาแล้วก็พักในเครื่อง แต่ว่าเปิ้ลจะถอดปลั๊กออกนะคะ เพื่อไม่ให้ร้อนจนเกินไปนะคะ เหนียวหนึบหนับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราค่อยขึ้นรูปค่ะ เปิ้ลพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เนี่ยเขาดูเหลวๆหน่อยนึง จะรอดไหม โอเค เดี๋ยวเราเอาออกมาขึ้นรูปค่ะ เนื่องจากโดดูเหลวๆ แต่เปิ้ลยังไม่ได้สัมผัสเนื้อเขานะคะ แต่ เขาดูเหลวๆอ่ะ เปิ้ลโรยแป้ง เพื่อเป็นการการันตีนิดหนึ่ง นะคะ ลูบบางๆนะคะ ลูบแป้งบางๆ ไม่เยอะนะคะ ลูบแค่พอให้เขาไม่ติด นะ จะเห็นว่าเปิ้ลใส่ไม่เยอะนะคะ แค่ พอ ลูบๆ นี่นะคะ โดที่นวดได้ที่เนี่ย เขาจะไม่ค่อยขาดจากกัน นะคะ เนี่ยเทรอบเดียวหมดโถเลย อันนี้ไม่ต้องไล่ลมนะคะ เพราะว่าเราใช้ยีสต์ ธรรมชาติเขาไม่ค่อยมีก๊าซอะไรอยู่แล้ว แต่เพื่อความ ปลอดภัย <laughs> เปิ้ล ลูบแป้งที่มือนะคะ นะ เห็นไหมติด แต่ไม่เยอะนะคะ เปิ้ลจะแบ่งเป็น3ก้อนตาม ที่เขาทำนะคะ เปิ้ลไม่เอาแป้งใส่ลงไปที่โดนะคะ ลูบที่มือนะ เปิ้ลใส่พิมพ์ 450 กรัมเหมือนต้นฉบับเลยนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลแบ่ง 3 ก้อนคร่าวๆ เปิ้ลไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะคะ จากนั้นเดี๋ยวรีดขึ้นรูปเลย นะ เปิ้ลทำตามเขาหมดเลยนะคะ เปิ้ลไม่ เขาพักแป้ง เปิ้ลก็พัก เขาไม่พัก หลังจากแบ่งโดแล้วเขาไม่พักนะคะ เขารีดขึ้นรูปเลย เพราะฉะนั้นเปิ้ลก็จะทำเหมือนต้นฉบับเขาเลยนะคะ ใช้แป้ง ใช้มือนะคะ จุ่มแป้งแล้วก็มาลูบที่ไม้ นะคะ มือมีแป้ง ไม่ใส่แป้งไปตรงๆที่โดนะคะ นะคะ ก็ขึ้นรูปปกติเลยนะคะ เหมือน ทำขนมปัง แซนด์วิชทั่วๆไป กดให้แน่นๆนะคะ ไล่ลมให้หมดนะ ขนมปังจะได้ไม่เป็นโพรงนะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็ หยิบนี่เขามีเป็นฟองอากาศเล็กๆนะ ยีสต์ทำงานแล้วนะ ยีสต์ทำงานเร็วช้านี่ก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของยีสต์ที่เลี้ยงด้วยนะคะ ใช้ หลังนิ้วมือนะคะ จุ่มไป ในแป้งแบบนี้นะ แล้วเคาะออกนะคะ แล้วใช้ตรงเนี้ยกด ให้แบนไปกับพิมพ์ นะ ไม่ต้องห่วงนะคะว่ากดไปแล้วเดี๋ยวเขาจะเสียทรงหรืออะไรคือ เดี๋ยวเขาฟูขึ้นมาค่ะ เราแค่กดให้แน่นเสมอเสมอกันเวลาเขาขึ้นเขาจะได้ขึ้นใกล้ๆกัน นะคะ แบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะพักจนกว่าเขาขึ้นมาใกล้ขอบพิมพ์นะคะ นี่คือวิธีที่เปิ้ลพูฟขนมปังในเตาอบอะนะคะ เปิ้ลปิดเตานะคะ เปิดไฟแล้วก็ใส่น้ำเดือดเอาไว้นะคะ ชนเลยอะเดี๋ยวเปิ้ลพอดีไปข้างนอกแล้วกลับเข้ามา หน้าเขาติด ตรงเนี้ยพลาสติกแล้วเปิ้ลไม่ได้ทาน้ำมันเอาไว้ เดี๋ยวขอไปแก้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมา warm เตาแล้วอบค่ะ นี่นะคะหน้าเขาติดเลยอะเดี๋ยวนะเปิ้ลขอรีบ warm เตาก่อนเลย เดี๋ยวจะต้องรีบอบ โอเคเปิ้ล warm เตาแล้วนะคะ เดี๋ยว กล้องก็เบี้ยวๆ <laughs> รีบไง นะเขาติดด้านหน้าแต่เดี๋ยวนะ หวังว่าคงไม่เลอะ พอดีไป ค่ะ พังค่ะ นะ หน้าขนมมันพัง พอดีมันไปข้างนอกเราก็ไม่คิดว่าเขาจะขึ้นเร็วขนาดนี้นะคะ เปิ้ล warm ไปประมาณ3 ชั่วโมงอ่ะ เปิ้ลกะว่า6 ชั่วโมงอ่ะ คือหน้าขนมมันพังอ่ะ พังค่ะ มันไม่คิดว่าจะขึ้นเร็วอ่ะ เนี่ย โอเค เดี๋ยวอบไปทั้งอย่างนี้เลยนะคะ แก้ไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> แก้ไม่ได้ก็ไม่แก้ พังค่ะพัง โอเค หน้าเขาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเปิ้ลมีวิธีแก้ เปิ้ลจะกรีดหน้าเขา เดี๋ยว ขอนึกก่อน คือเปิ้ลไม่คิดว่าจะขึ้นเร็ว โอเคนะคะ หน้าที่ เป็นแบบเนี้ย ที่ติดอ่ะ เปิ้ลแก้แล้วนะคะ โดยเปิ้ลเอากรรไกรนะคะ จุ่มแป้ง เอากรรไกรจุ่มแป้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดเป็นแฉกๆนะคะ เป็นวิธีการแก้ <laughs> จริงๆควรจะสเปรย์น้ำมันด้านบนพลาสติกที่คุมโดเอาไว้นะคะ แต่ว่า เปิ้ล <laughs> คือยังไงอะเปิ้ลไม่คิดว่ายีสต์มันอาจจะทำงานเร็ว3 ชั่วโมง เพราะว่าเห็นที่เขาเม้นๆกันก็คือพักประมาณ6 ถึง 11 ชั่วโมง แต่ยีสต์เปิ้ลทำงานเร็วมาก ก็โอเคนะคะเปิ้ลแก้หน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้เปิ้ลลืมกดถ่ายตอนที่แก้เนาะ รีบแล้วก็ลน นะคะเปิ้ลก็คือเปิ้ลโรยแป้งบางๆด้วย ตัวนี้ค่ะกระชอนนะเปิ้ลโรยบางๆโรยเพื่อ เวลาตัดเขาจะได้ไม่ติดกรรไกรนะคะแล้วเปิ้ลเอากรรไกรชุบแป้งแล้วก็ตัดจึ๊บจึ๊บจึ๊บ แบบนี้นะคะโอเคค่ะหลังจาก หายช็อกแล้วถ่ายต่อค่ะ โอเคเปิ้ล warm เตาได้ที่แล้วนะคะเตาเปิ้ล warm ค่อนข้างไวประมาณ10นาทีก็โอเคแล้วเปิ้ลพ่นนมนะคะเพราะว่าแปรงไม่ได้แล้วนะคะเปิ้ลพ่นนมด้านบนนะคะสเปรย์ เดี๋ยวนะสเปรย์ไม่ออกสเปรย์ไม่ออก วันนี้มันวันอะไรโอเคออกกันละ โอเคเปิ้ลสเปรย์นมหน้าด้านบน โอเคเปิ้ลเอาเข้าอบเลยค่ะที่170องศานะคะประมาณ30นาทีนะคะเตาเปิ้ลขนมปังสุกแล้วนะคะ หน้าแบน นะเพราะว่าตอนที่เปิ้ลแกะพลาสติกออกอ่ะพลาสติกคลุมอ่ะคือหน้าเขา แป้งอ่ะเขาแตกออกแล้วก๊าซเขาก็ออกไปหมดเลยอ่ะ นะเพราะว่า sourdough เขาต้องมี oven spring แต่อันนี้ไม่มี oven spring เพราะว่า ก๊าซเขาออกไปตั้งแต่ตอนที่หน้าแตกแล้ว นะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะทาเนยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอเย็นมาดูเนื้อด้านในกันนะคะโอเคขนมปังก็เย็นดีแล้วนะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะสไลด์1แผ่นแล้วก็ฉีกตรงที่เป็นรอยต่อ ขอสไลด์ก่อนแล้วกันนะดูเนื้อด้านใน เนื้อก็โอเคสวยดีนะคะ เดี๋ยวจะฉีกตรงนี้นะ นะคะเพราะว่า ของเปิ้ลเนี่ยเขา นี่นะความใหญ่ๆ ความใหญ่ๆนะคะก็มี ก็สวยดี นะคะ แล้วก็เนี่ยนุ่ม นุ่มอันนี้ยังไม่เย็นสนิทนะคะมัน ฉีกดูก่อนเลย นะคะความนุ่ม ก็เป็นอีกสูตรหนึ่ง ที่หลายๆคนอยากให้เปิ้ลลองทำ ถ้าเปิ้ลชะลอการขึ้นของ แป้งได้ดีกว่านี้เนื้อน่าจะสวยแล้วก็โพรงน่าจะละเอียดกว่านี้นะคะ โอเคยังไงก็ลากันไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เปิ้ลด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ